อำเภอพล และกิ่งกาชาดอำเภอพล ขอนำพาทุกท่านพบกับการเดินแบบการกุศลนำเสนอภายใต้รูปแบบรายการ สืบสานภูษาศิลป์ผ้าถิ่นไทย ใส่ให้สนุก ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้
รวมใจชาวเมืองพล สืบสานภูษาศิลป์ผ้าถิ่นไทยใส่ให้สนุก ในการจัดงานครั้งนี้นะคะเราได้แบ่งออกเป็นสามองค์ด้วยกัน โดยเล่าเรื่องราวผ่านภูษาเสื้อผ้าอาภรณ์ของผู้แสดงแบบ องค์ที่หนึ่ง งามล้ำค่าชุดไทยสยาม ผู้เดินแบบชุดไทยชุดที่หนึ่ง คุณจิราพรฉัตรชัยพลรัตน์ ผู้ช่วยเลขานุการกิ่งกาชาดอำเภอพล จากกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
ซึ่งชุดไทยที่คุณจิราพรได้สวมใส่เป็นชุดไทยศิวาลัยประยุกต์สีชมพู ตัวเสื้อ ปักเป็นลูกไม้จากฝรั่งเศส ชุดไทยศิวาลัย ตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัย ใช้ผ้าสิ้นแบบไทยจักรพรรดิ ใช้เป็นสิ้นไหม ที่มีการยกทอง ชุดไทยศิวาลัยจะมีลักษณะพิเศษนะคะ นั่นคือจะมีชายคกด้านหน้า ตัวเสื้อตัดแบบเสื้อแขนยาว เย็บติดกับผ้าสิ้น ชุดจะลักษณะคล้ายๆกับชุดไทยบรมพิมานค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ
ผู้เดินแบบชุดไทยท่านที่สอง คุณธิดารัตน์เตรียมเวชวุฒิไกร กรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพล จากกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
ซึ่งชุดที่คุณธิดารัตน์เตรียมเวชวุฒิไกรสวมใส่ ก็ถือว่าเป็นชุดไทยศิวาลัยเช่นเดียวกันนะคะ ชุดไทยศิวาลัยนี้เป็นชุด ที่ห่มปักผ้าลายไทยแบบไทย ลักษณะคล้ายๆกับชุดไทยบรมพิมานและชุดไทยจักรพรรดิ ซึ่งจะมีจีบแพรรองพื้นในการเย็บผ้าสบาย ชุดไทยศิวาลัยจะใช้ในโอกาสพิเศษ ที่กำหนดให้มีการแต่งกายเต็มยศ เหมาะสำหรับงานพระราชพิธี และเหมาะสำหรับช่วงที่อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านที่จะให้กำลังใจผู้เดินแบบนะคะท่านสามารถมอบดอกไม้ได้เลยในขณะที่ผู้เดินแบบกำลังนำเสนอนะคะ
เพื่อเป็น
ผู้เดินแบบชุดไทยท่านที่สามคุณดาวสิริชัยมาศ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
ดอกไม้คือขวัญกำลังใจยิ่งนะคะ สามารถสนับสนุนท่านผู้เดินแบบได้เลยนะคะ เราสามารถจัดซื้อได้ที่ด้านข้าง ด้านข้างเวทีนะคะ ค่ะสำหรับชุดที่คุณดาวสิริชัยมาศสวมใส่ เป็นการแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณสีแดงนะคะ ประดับด้วยเครื่องประดับสวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ท่านจัดเต็มเลยค่ะ ค่ะสำหรับชุดไทยโบราณเป็นการแต่งกายที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของไทยในอดีต ลักษณะของการแต่งกายจะเป็นการได้รับอิทธิพลมาจากขอมและลังกานะคะ สวยงามมากนะคะ ตอนนี้ดอกไม้นะคะสามารถมอบเป็นขวัญกำลังใจให้กับนางแบบของเราได้เลยนะคะ
ท่านผู้เดินแบบชุดไทยท่านที่สี่ คุณสุจินต์หานพิชิตวิทยา กรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
สำหรับชุดที่คุณสุจินต์หานพิชิตวิทยาสวมใส่จะเป็นชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยบรมพิมานตั้งชื่อตามพระที่นั่งบรมพิมาน ซึ่งใช้ผ้ายกไหมหรือยกทองที่มีเชิง ตัดติดกับสิ้นจีบหน้ามีชายพกยาวจรดข้อเท้า ใช้เข็มขัดรัดคาดเสื้อนะคะ จะเป็นลักษณะของเสื้อคอกลมขอบตั้งผ่าด้านหน้าหรือด้านหลังแขนยาวนะคะ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ชุดผ้าไทยในทั้งหมด แปด รูปแบบด้วยกันนะคะวันนี้
ท่านผู้เดินแบบชุดไทยท่านที่ห้า คุณมุสรินเจริญพัฒนาสิริกุล กรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
สำหรับชุดที่คุณมุสรินเจริญพัฒนสิริกุลสวมใส่ในวันนี้ เป็นชุดไทยบรมพิมานสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ การแสดงชุดผ้าไทยที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ เป็นการแสดงในชุดที่เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องแต่งกายฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นชุดไทยพระราชนิยม โดยพระองค์ได้ทรงพระราชทานชื่อชุดตามพระราชนิยมทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้นางแบบของเราก็ได้สวมใส่เพื่อเป็นการนำเสนอและสะท้อนให้เห็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราให้ลูกหลานเราได้ชื่นชมด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับท่านที่จะมอบดอกไม้เพื่อเป็นการให้กำลังใจผู้เดินแบบนะคะ สามารถให้ดอกไม้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่ผู้เดินแบบได้ปรากฏโฉมบนเวทีนะคะ ดอกไม้ดอกละยี่สิบบาทนะคะ
ดอกไม้ ใช่ค่ะ ดอกไม้เรายังเหลือเยอะอยู่นะคะ สามารถให้กำลังใจได้นะคะ
ท่านผู้เดินแบบชุดไทยท่านที่หก คุณลาวันบุญจ้อง กรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
ค่ะสำหรับชุดที่คุณราวันบุญจ้องสวมใส่ในวันนี้นะคะ เป็นชุดไทยศิวาลัยสีขาวอมชมพูค่ะ ซึ่งชุดไทยศิวาลัยนี้นะคะ ได้ตั้งตามพระพระที่นั่งศิวาลัยค่ะ ทุกท่านคะ ในการสวมใส่ชุดไทยพระราชนิยม สมเด็จพระนางเจ้าได้มีโอกาสสวมใส่ในโอกาสต่างๆ จนเป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งชุดไทยพระราชนิยมที่นำเสนอในวันนี้ ก็ได้มีการปรับปรุงการนุ่งห่มแบบโบราณ มาเป็นการสวมใส่อย่างง่ายนะคะ และยังคงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผู้สวมใส่จะมีความสง่างามในตัวทุกท่านเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ผู้เดินแบบชุดไทยท่านที่เจ็ด คุณเสาวภากลุ่มเหรียญทอง กรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
สามารถให้กำลังใจได้นะคะ ดอกไม้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนางแบบของเราค่ะ และยังได้ทำบุญด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ชุดที่คุณเสาวภากลุ่มเหรียญทอง กิ่งกาชาดอำเภอพลได้สวมใส่ในวันนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นชุดไทยจักรีประยุกต์นะคะ ชุดไทยจักรีตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ เป็นชุดไทยห่มสบาย สิ้นจะมีจีบยกข้างหน้ามีชายพก ใช้ผ้ายกมีเชิง หรือผ้ายกทั้งตัว จะมีการคาดเข็มขัดแบบไทย ท่อนบนจะเป็นสบายนะคะ และจะเย็บติดกับสิ้น หรือบางชุดจะเป็นท่อนเดียวกันเลยนะคะ เมื่อสวมใส่แล้วจะทำให้นางแบบของเราสง่างาม สวยงามอย่างไทยนะคะ
ค่ะและผู้เดินแบบผ้าไทยท่านที่แปด คุณธนพรมูลเมืองจากกิ่งกาชาดอำเภอพลค่ะ
สำหรับชุดที่คุณธนพรมูลเมืองสวมใส่วันนี้นะคะ จะเป็นชุดไทยจักรีเช่นเดียวกันค่ะ ชุดไทยจักรีนะคะ อานอกจากจะใส่ในโอกาสต่างๆแล้ว และที่สำคัญนะคะจะใช้สำหรับงานตอนค่ำจะมีการสวมใส่เครื่องประดับให้งดงามตามโอกาสนะคะ ท่านจะเห็นได้ว่าทุกชุดของชุดไทยเราจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังคงรูปแบบการตัดเย็บ การปัก และการจัดองค์ประ กอบของชุดอย่างปราณีตเพื่อให้มีความเหมาะสมสวยงามวิจิตร ซึ่งถือว่าเป็นมรดกอันทรงคุณค่าของชาวไทยเราอย่างงดงามค่ะ
ค่ะในช่วงนี้ขออนุญาตนำเรียนรายชื่อผู้เดินแบบชุดไทยอีกสักครั้งหนึ่งนะคะท่านแรกคุณจิราพรฉัตรชัยพลรัตน์ผู้ช่วยเลขานุการกิ่งกาชาดอำเภอพล ท่านที่สอง คุณธิดารัตน์เตรียมเวชวุฒิไกรกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพล ท่านที่สามคุณดาวสิริชัยมาศสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอพล ท่านที่สี่คุณสุจินต์หานพิชิตวิทยากรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพล ท่านที่ห้าคุณมุสรินเจริญพัฒนสิริกุลกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพล ท่านที่หกคุณลาวันบุญจ้องกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพล ท่านที่เจ็ดคุณสวภากลุ่มเหรียญทองกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอพล และท่านที่แปด คุณธนพรมูลเมืองจากกิ่งกาชาดอำเภอพลเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอพลท่านดรศิราพรลินดาพรประเสริฐพร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอพลที่ได้บรรจุงามล้ำค่าชุดไทยสยามมาเป็นชุดแรกองค์แรกในการเดินแบบครั้งนี้นะคะ
ค่ะขอขอบคุณผู้เดินแบบทั้งแปดท่านค่ะขอขอบคุณค่ะ